เป็นทั้งต้เนแล้วยังไม่พอมามาไหลติดด้วยไหลติดนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายเวลาเวลาเวลาใส่ใส่เสื้อเขาคับเราจะรู้สึกเลยว่ามันมันปวดปวดแล้วบางทีมันลาวเข้ามาถึงหัวใจมันปัาบจีเนี่ยโอแบบ้แบบแบบเจ็บมากพอมันพอมันโดนปดั๊บเดียรู้เลยว่ามันติดอยู่ข้างในเป็นอาการอย่างนี้มาเป็นปีแล้วเคยไปนวดไปนวดกับแผนไทยหลายๆที่ยิ่งนวดก็ยิ่งระบมยิ่งนวดก็ยิ่งเจ็บ ก็ยังติดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆมาไม่พอตอนลูกหมาโตเวลาวิ่งเวลาวิ่งออกกำลังกายเนี่ยรู้สึกว่ามันจะปวดแล้วเราเวลาเรามาจับรู้สึกว่ามันจะบวมขึ้นบวมแล้วก็เวลานอนกลางคืนฉี่เยอะมากกลางคืนวันหนึ่งฉี่ประมาณห้าหกรอบจนคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวานคนสุดท้ายหมอลงความเห็นว่าเป็นต่อมลูกหมาโตจะฉี่บ่อยแล้วฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นกระดูทับเส้นมันก็ว่าเส้นยึดเวลานั่งนั่งพับขามองขาไม่ได้เลยนั่งกับพื้นนี่ขัดตระม่อไม่ได้ต้องเหยียดขาเวลานั่งต้องเหยียดขา,ข,า,ข,า,ข,าข้างข้างข้างขานขวายี่มองได้แล้วจียสายขึ้นมาจนถึงหัวรู้สึกว่าจะชาชารู้รู้รู้รรตัวเลยว่าชาสีบหนึ่งครึ่งสีบวันหนึ่งทํางานอยู่เพื่อนก็โทรมาบอกว,ว่าอยากกินผลิตภัณฑ์กาแฟไหมที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ กินแล้วคนกินแล้วสอบโรว์มากอ่ะเราเราฟังเราก็เป็นคนที่ที่ฟังด้วยเหตุด้วยผลอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญคือต้องลองก่อนเราเพ่งจะรู้ว่าดีไม่ดีพอตัดสินใจลองเพื่อนก็เลยให้เพื่อนสั่งมาก็เป็นคนที่ชอบกินสมุนไพรอยู่แล้วแต่ว่าถากาแฟทั่วไปกินไม่ได้นะกาแฟทั่วไปรู้สึกว่ากินแล้วแก่ใจ,ใจสั่งนอนไม่หลับะก่ใจ,ใจสั่งเลยนอนไม่หลับคือคือ,คอกินไม่ได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นสมุนไพรนะกินได้เพราะชอบสมุนไพรอยู่แล้ว ลสุดท้ายกินมาต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วมาสังเกตดูพอเรามาสังเกตดูปั๊บรู้เลยว่าเอ้าตาเราแต่ก่อนมันแดงแดงแล้วทําไมมันมันเริ่มจางลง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 เรื่อยๆเราก็กินไปเรื่อยๆผลสุดท้ายเราก็ดูเอ้ามันหายหายไปเลยจากที่มันเป็นต้อเนื้อแดงแดงเวลาเวลาเราเราโดนโดนแสงโดนแดดนี่มันจะมันจะเจ็บมากเวลาหลับตาหรือว่าเวลาเราัพักผ่อนน้อยนี่มันจะ มันจะระคายเครืองที่ดวงตาเราผลสุดท้ายพอกินไปก็จางลงจางลงแล้วที่สาคัญเ้าไหลเราพิ่ที่เคยติดเนี่ยมันหลุดไปตอนไหนเราไม่รู้เลยแต่ว่าเวลาเราใส่เสื้อมันไม่มีแล้วประมาณเนี้แล้วเคยฉี่บ่อยเอานอนนอนแล้วหลับลึกด้วยแล้วตื่นเชา้าเอาตื่นทีเดียวเลยตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเอามันเริ่มดีขึ้นทุกอย่างแล้วขาขาก็เอางอได้นั่งได้เป็นปกติ แต่ที่นี่นคือซื้อกินมายี่สิบกล่องก็นคนเลยแต่ไม่รู้ว่าเห็นผมตั้งแต่ก่องไหมคือกินมานเรื่อยๆรื่อยวันละสองซองบ้างสามซองบ้างประมาณนี้ทุกอย่างท,ที่ที่ดีขึ้นตามลำดับก,ก็มีต้อนเนื้อไหลติดต่อมลูกหมากโตลแล้วก็เส้นยึดเส้นตึงที่กระดูกทับเส้นตรงนี้แล้วก็ซี่งี้ชาทั้งแผนก็ดีขึ้นหมดตามลำดับ